7 เรื่องแปลกที่คุณพบเจอได้ในเกมคุณยายแกนนี่ภาคที่ 2 เรื่องที่ 1 ยายให้อาหารหลาน เมื่อเราเล่นเกมคุณยายแกนนี่ภาคที่ 2 เราจะพบว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่คุณยายเดินมาให้อาหารหลานที่อยู่ในกรงมันเป็นการให้อาหารที่แปลกพิสดารมาก เพราะว่าหลานของคุณยายนั้นจะเดินมาสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งจากนั้นเพียงเวลาไม่นาน คุณยายก็จะเดินมาเดินมาเดินมา มาให้อาหารกับหลานตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าอาหารนั้นมันคือเนื้อของอะไร มันแปลกไหมอะ
กินเยอะๆเลยนะหลานมันคือเนื้อไก่ KFC ที่ยายได้มา
ไก่ KFC เจ้านี้อร่อยมากเลยนะครับยาย ผมอยากกินอีก
พอแล้วหลานพอแล้วมันแพง
เรื่องที่ 2 ยายล้างมือ ขณะที่เราหาของเพื่อจะหนีออกจากที่บ้าน จู่ๆแล้วก็มาเจอเรื่องประหลาดอยู่เรื่องหนึ่งที่คุณยายแกนนี่มาล้างมือ แล้วก็บ่นพึมพำพึมพำอะไรก็ไม่รู้ ลองไปฟังดูซิ
ล้างมือบ่อยๆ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 ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี ให้ล้างมือทุกวันแบบนี้ทำให้เราสุขภาพดีไม่มีเชื้อโรค
คุณยายชอบล้างมือนี่เอง ว่าแล้วคุณยายมาล้างมือทำอะไร
ยายครับการล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนครับอ้าวแกไม่รู้เหรอว่าล้างมือมีทั้งหมด7ขั้นตอน
เรื่องที่ 3 ยายเล่นเปียโน
ฉันชอบเล่นเพลงนี้เพลงนี้ฉันว่ามันกดยังไงนะฉันจำได้ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงกออากาขออาขาหรือเปล่านะยายครับยายกดมั่วเลยครับเสียงใครอะฮะใครว่าฉันกดมั่วเหรอยายเล่นเป็นเปล่าเนี่ยยายมั่วเปล่าครับแกว่าฉันมั่วเหรอ ผมไปก่อนแล้วครับยาย
เรื่องที่ 4 คุณตานอนหลับ เรื่องประหลาดที่คุณตาไม่ตื่น
ตาครับตา ผมเอากุญแจตามาแล้วนะครับตาไม่ตื่นหรอครับ
โอ้โห คุณตาไม่ยอมตื่น มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องประหลาดมากที่เราทำเสียงดังขนาดไหนตาก็ไม่ตื่น เอ้า เสียงนาฬิกาดัง
อ้าวถึงเวลาแล้วเหรอตาจะตื่นแล้วนะอ้าวแกอยู่นี่เองเหรอ อู้ตื่นมาโดนยิงเลยตาคนหลับต่อแล้วกันนะ
ตานอนดีๆครับตาโอ้โหตาโอ้โหตานอนครับนอนโอ้ยนอน
5 คุณตาเต้น เรื่องประหลาดที่เราพบเห็นคุณตามาเต้น
โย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 ออกกำลังกายวันละนิดโยโยฉันชอบออกกำลังกายโยโย
คุณตาจะโย่ทำไมนะครับนี่เอาไปกินเลยตาโอ้โห
ตาโยโย่
โอ้โหคุณตาชอบฟังเพลง
คุณตาสายโย เรื่องที่ 6 คุณตาดูกล้อง
ฉันคิดว่ามันมีขโมยมาแถวนี้นะ
เฮ้ย คุณตาเข้าไปทำอะไรในห้องนั้นน่ะ
มันมีขโมยอยู่ในนะฉันอุตส่าห์ติดกล้องเอาไว้กล้องวงจรปิดที่ตรวจสอบขโมย
นี่คุณตาติดกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบขโมยด้วยเหรอ
ขโมยมันอยู่ชั้นไหนกันนะกล้องตัวนี้ก็ไม่มีอ้าวขโมยเปล่าเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมโอ้ยกล้องดับเลย
ขอโทษทีครับตาปืนมันลั่น
เรื่องที่ 7 คุณตาเลี้ยงสัตว์ คุณตาเดินไปทำอะไรอะครับ
คุณตารอด้วยครับ
หรือว่าคุณตาจะเลี้ยงอะไรบางอย่าง มันคือสัตว์ประหลาดหรือเปล่า
ฉันต้องมาดูลูกของฉัน ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่มันเป็นไข่เลยนะ โลกเอ๋ยสบายดีไหมโลก
สบายดีครับ
นั่นมันสัตว์ประหลาดที่คุณตาเลี้ยงไว้นี่นะ
นี่แกแอบตามฉันมาเหรอ
และเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอเรื่องประหลาดเหล่านี้บ้างหรือเปล่า ถ้าเคยเจออย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเราได้นะ ขอให้โชคดี